สวัสดีครับทุกท่าน ผมแชมป์จาก Channel Dice Gaming ครับ หัวข้อวันนี้คืออวสานสายฟรีนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจว่า เอ้ย ผมยังเล่นอยู่เลยทำไมผมต้อง ผมต้องอวสานด้วย ผมเลิกเล่นด้วย คือผมจะมาพูดถึงเหตุผลหลักๆนะครับ ที่ทำให้คนเลิกเล่น รวมถึงจะมาตอบปัญหาว่าทำไมของถึงแพงด้วย บางคนบ่นนะครับ ไปบ่นในเพจ ไปบ่นในพวก Facebook นะครับ ว่า เอ้ย จี เอ็ม ลดราคาดาบ ดาบธาตุหน่อย คือ จี เอ็ม ไม่ได้ตีดาบให้นะครับ อย่า อย่าเข้าใจผิด ก็ อย่างแรกเลยครับ bot คือ bot แม่งเยอะมาก เยอะจริงๆครับ ถึงตอนนี้คนเล่นเยอะนะครับ แต่ว่า มันก็ยังมีผลจาก bot อยู่ครับ ไม่ใช่ว่าพอเราแบน ไอ ดี bot แล้วปุ๊บ ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม นี่ครับ bot นี่ก็ bot นี่ก็ bot ซื้อของ นี่ก็ bot มาแล้วก็ขาย M นี่ก็มา bot ใหม่ คือ bot มันเยอะมากจริงๆครับ ทีนี้มาพูดถึงอัตราส่วนดีกว่า สมมุติว่าตอนนี้ครับเป็นเซิร์ฟแรกๆเลยนะครับ ที่เพิ่งเปิดแล้ว bot มันยังไม่ค่อยมีอัตราส่วนจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งมี bot อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ มีคนเล่นอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ อาจน้อยกว่าเยอะกว่าคือช่างครับ ผมอยากให้ดู ที่หลักการมาก ทั้งหมดมี หนึ่งพัน ไอ ดี นะครับ มี bot หนึ่งร้อย ไอ ดี มีคน เก้าร้อย ไอ ดี ครับ มีเงินในตลาด หนึ่งร้อย เอ็ม ทีนี้เรามาดูราคาของกันครับ ผมเปรียบเทียบ Whisper กับหมวกงูนะครับ เพราะว่าเป็นของที่มีความต้องการเหมือนกัน แล้วก็ คือเป็นของที่มีคนใช้บ่อยครับ แล้วก็มีความต้องการสูง ราคาของ Whisper นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เอ็ม หรือว่า สอง เอ็ม ส่วนหมวกงูอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดสาม ครับ ตอนนั้นนี่เป็นเซิร์ฟตอนเปิดมา สองสาม สัปดาห์มั้งครับ M จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถึง แปดสิบ บาท คือไอ้พวกที่ไปนั่งขายขายเงิน M เนี่ยครับ เราก็สามารถดูได้เหมือนกันว่าค่าเงินในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันตกลงไปหรือว่ามันเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ อ่ะ อย่างตอนแรกนี้นะครับ สมการนี้มี M หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าเกิดในกรณีที่ bot มันเพิ่มขึ้น จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ bot เพิ่มมาจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนเล่นเป็น หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม คือพูดง่ายๆว่าไม่มีคนเล่นเพิ่มแล้วกัน แต่ว่าเป็น bot ที่เพิ่มมาอย่างเดียว ทั้งหมดจะกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ไอ ดี ครับ มี bot อยู่ หกร้อย มีคน เก้าร้อย เงินในตลาดเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย เอ็ม ทำไมเงินถึงถึงเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย เอ็ม ก็ bot มันไม่ต้องใช้ มันไม่ต้องกินข้าวครับ มันก็เปิดไปเรื่อยๆ มันก็ตีของมันเอง ก็ได้ของถึงเวลาก็มีตังค์ง่าย ทีนี้มาดูราคาการ์ด Whisper กับหมวกงูใหม่ครับ สมการเดิม เงิน M เหลือห้าสิบบาทครับ คือ พอมีค่าเงินตลาดเยอะขึ้น ไอเวลาเงินหาง่ายขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ค่าของมันน้อยลง เหมือนทอง ผมเปรียบเทียบกำไลทองกับ กำไลหนังละกัน คุณสามารถซื้อกำไลหนังได้ตามตลาดนัดนะครับ เอาแบบคุณภาพธรรมดาหน่อยก็ร้อยบาท สองร้อยบาท ห้าร้อยบาท แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อกำไลทอง มันต้องมีหลายหมื่นนะครับ พอพอเก็ตไหมครับ ของที่หายากเราจะสามารถขายได้แพง แต่ของที่คนมีเยอะๆแล้ว มันก็จะขายได้ถูก Whisper ครับ เป็นห้าล้านบาท เออห้าล้าน M นะครับ หมวกงูกลายเป็นสี่ล้านเจ็ดครับ ทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นขนาดนี้ อันนี้ผมเปรียบเทียบไม่ได้เยอะนะครับ เป็นเซิร์ฟโลกิครับที่ผมไปดูมา ที่ราคามันเพิ่มขนาดนี้ คุณลองคิดดูนะครับ ว่าสมมุติคุณหาเงิน หนึ่ง เอ็ม คุณใช้เวลาสองสัปดาห์ แต่ตอนนี้ครับ คุณต้องใช้เวลาใช้เวลาเท่าไหร่ในการหาเงิน ห้า เอ็ม ถูกไหมฮะ คือเวลามันเพิ่มเข้ามาหลายหลายเท่าตัว กับ ของที่มูลค่าน้อยลง แต่คุณต้องหาเงินมากขึ้น ของแม่งก็ drop ยากขึ้น มันเลยเป็นเหตุผลของคำว่าเงินเฟ้อครับ เงินเฟ้อคืออะไร เงินเฟ้อคือค่าของเงินน้อยลง คือ เงินแม่งแบบอยู่ในตลาดเยอะมากอะ การที่ทำให้การที่ bot โดนแบนนะครับ มัน เงินมันยังอยู่ในระบบอะครับ เงินไม่ได้หายไป ส่วนบางคนเขาซื้อ M บางคนเขาคือพอคนมี bot จับจ่ายใช้สอยนะครับ ซื้อของในตลาด เงินมันก็เข้าไปในตลาดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ คือ ไอ ดี เพิ่มมาห้าร้อย ผมสรุปให้ดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ เงิน M จากหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เหลือห้าสิบบาท ถ้าเกิดคนที่เล่นบ่อยๆ ก็จะน่าจะสังเกตเห็นได้ดีนะครับ คือเดินไปตามมอแล้วแบบ เฮ้ย ค่าเงิน M แม่งลดลงว่ะ ซื้อ M ได้ถูกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการที่ของในราคาตลาดเยอะขึ้น มันก็ไม่ได้แปลว่าเราซื้อเงิน M แล้ว มันของมันจะถูกลง คือมันก็เพิ่มตามกลไกราคาอยู่ดีครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องหาเงินดีครับ สมมุติคนที่เป็นสายฟรีนะครับ เล่นฟรีเลย อันนี้ครับ สมมุติ เราซื้อหมากฝรั่งมากดครับ ยิงโซฮีสามร้อยเจ็ดสิบตัวครับ ได้ผมธรรมดานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดอัน คือแม่งโคตรน้อยครับ ขนาดคูณ drop นะครับ คือกดไอ้หมากฝรั่ง ลองคิดดูครับ ถ้าไม่กดนี้จะได้เท่าไหร่ นี่คือหาขยะนะครับ มัฟก็ไม่ได้ด้วยครับ คือแทนแทนที่จะไปดูแล bot นะครับ เขา เอ่อทาง exe นะครับ ปรับอัตรา drop ลง ทำให้หาของได้ยากกว่าเดิมครับ ต่อมาครับ ถ้าเกิดจะหาเงินทำไง ซื้อ M ครับ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่า หลายๆคนก็โดนโกง วิธีสุดท้ายครับ ปลอดภัยที่สุดละ คือคุณเติมเงิน แล้วผมคุณซื้อ point เอามาเอามาขายของในเอามาขายในเกมครับ อันนี้ก็ปลอดภัยหน่อย เพราะว่าเราจะไม่โดนโกง ก็มันก็ไม่ใช่แนวทางสายฟรีเหมือนกันนะครับ มาลองดูกันนะครับว่าคนที่เล่นฟรีอย่างผมกับคนที่เติมตังค์มันแตกต่างกันขนาดไหน นี่คือตัวเราครับ ใส่กางเกงใน ใส่เสื้อกล้าม รู้ไหมครับกว่าจะหาได้แสนหนึ่งซื้อเสื้อกล้ามเนี่ยแม่งโคตรนานจริงๆครับ ถ้าเกิดเล่นแรกๆเนี่ย คือกว่าจะตั้งตัวได้ กว่าจะซื้อของ กับอีกคนหนึ่งเติมตังค์ตู้ม จบ เซต เซตสไนนะฮะ เอ้ยไม่ใช่เซต ก็เซตนักธนูนั่นแหละครับ แล้วก็มีของเติมตังค์ มีหมวกเปโกะ ลองคิดดูครับ อยู่ใน พี วี พี เก็บเลเวล ใครเร็วกว่ากัน จบนะครับ เห็นภาพนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเหตุผลครับของการเล่นเกม หลายคนครับเขาเล่นเพื่อความสนุกครับ ซึ่งสนุกก็แยกเป็นสองอย่างครับ คือเล่นฟรี กับเล่นจ่ายตังค์ คลิปนี้ครับผมไม่ได้บอกว่าคนเล่นจ่ายตังค์ไม่ดีหรือว่าจะโจมตีอะไรนะครับ คือผมจะบอกว่าทำไมคนถึงเลิกเล่น และทำไมเกมมันถึงสนุกน้อยลง พอคนบอท ของเยอะขึ้น มันหมดความสนุกอะครับ คนที่เล่นมือเขาก็เสียกำลังใจ คนเล่นเติมตังค์เขาก็ยังเลิกกันเลยนะฮะ กับอีกพวกนึงครับ คือเล่นจนเป็นธุรกิจ เล่นมาขายของก็เหมือนพวกปล่อยบอทนั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วเกมก็เสียครับ ก็ก็ต้องย้ายไปเล่นเกมอื่นกัน คือสมัยนี้ตัวเลือกก็เยอะนะฮะ ก็ ก็ลองดูกันครับ จบคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมกด like หรือ Subscribe นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ตามช่องคอมเมนต์ครับ ก็ผมมีเพจ Facebook ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครลองเข้าไปดูหรือเข้าไปคุยกันได้ครับ เข้าไปคุยใน Facebook นี่ ผมจะตอบได้เร็วขึ้นกว่าพวก YouTube หน่อย เพราะว่าการแจ้งเตือนของ Facebook มันเร็วกว่าครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำรีวิวโลกนะครับ แล้วก็อาชีพต่างๆของคลาสสองทับสองนะครับ ให้หมดเลย ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ